ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ประเทศไทยเกือบล้มทั้งประเทศ ค่าเงินบาทพังจาก ยี่สิบห้า บาทต่อดอลลาร์ พุ่งไปเกือบ หกสิบ บาท บริษัทล้ม คนตกงานนับล้าน ประเทศต้องกู้เงินจาก ไอ เอ็ม เอฟ ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านดอลลาร์ แต่ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ประเทศไทยได้ผู้นำคนใหม่ รัฐบาลของคุณทักษิณชินวัตรฟื้นประเทศด้วยพลังคนไทย ไม่ใช่แค่รัดเข็มขัด แต่ให้คนลุกขึ้นทำงาน มีรายได้ มีโอกาส นโยบายจากรากหญ้าอย่างกองทุนหมู่บ้านและ เอส เอ็ม อี ทำให้เศรษฐกิจกลับมาฟื้นอีกครั้ง และในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ประเทศไทยปลดหนี้ ไอ เอ็ม เอฟ ได้ก่อนกำหนดจากประเทศที่เกือบล้มละลาย กลายเป็นประเทศที่ลุกขึ้นยืนได้ด้วยตัวเอง นี่คือบทเรียนของวิกฤตปี สี่สิบ ที่พิสูจน์ว่าเมื่อมีผู้นำที่กล้า ประเทศไทยก็มีวันใหม่เสมอ ก่อนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ประเทศไทยยังคงย่ำอยู่กับปัญหาเดิม คนจนไม่มีโอกาส คนป่วยไม่มีสิทธิ์ และเศรษฐกิจยังไม่ฟื้น แต่เมื่อรัฐบาลของคุณทักษิณชินวัตรเข้ามาทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนจากคนไม่มีสิทธิ์รักษากลายเป็นคนที่มีบัตร สามสิบ บาทรักษาทุกโรค จากคนไร้บ้านกลายเป็นเจ้าของบ้านเอื้ออาทร จากชุมชนเล็กๆ กลายเป็นผู้ประกอบการผ่านโครงการ โอท็อป นี่คือช่วงเวลาที่ประเทศไทยเดินหน้าด้วยความหวังและความเชื่อมั่นอีกครั้ง และสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้มาจากคำสัญญา แต่มาจากการลงมือทำจริง นี่คือการเปลี่ยนแปลงในยุคของรัฐบาลคุณทักษิณชินวัตร